เขาต้องไปนอนเฝ้าศพที่อยู่ในศาลาแห่งนั้น มันเป็นศาลาที่ถูกเอาไว้เก็บศพคนตาย การที่จะผ่านคืนนี้ไป ต้องทำตามกฎที่อยู่ในกระดาษ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังเฝ้าอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาจากใต้ฝาโลง คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในคืนนี้ผมต้องไปทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าศพหน้าศาลาเก็บศพที่ตั้งอยู่หลังวัด อันที่จริงงานเฝ้าศพมันเป็นงานของลุงสัปเหร่อที่ประจำอยู่ในวัดแห่งนี้ แต่เหตุผลที่หลวงพ่อมาจ้างผมไปเฝ้าแทน เพราะสามวันนี้ลุงสัปเหร่อมีธุระต้องไปทำ ไม่มีคนอยู่เฝ้าศาลาเก็บศพ ผมที่กำลังว่างงานอยู่จึงได้รับมอบหมายงานนี้ ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผี เกิดมาเกือบจะสามสิบปีแล้ว บ้านก็อยู่ใกล้วัด แต่ยังไม่เคยเห็นผีเลยสักตัว ซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าแปลก เพราะคนอื่นในหมู่บ้านเขากลัวผีแทบทั้งนั้น บางคนเจอผีเป็นสิบสิบรอบ แต่ผมดันไม่เคยเจอสักรอบ แต่ดูท่าแล้วคืนนี้แหละที่ผมจะได้เจอ การได้เข้ามาอยู่ในศาลาเก็บศพในช่วงกลางดึก น่าจะเป็นประสบการณ์เฉียดใกล้เรื่องเหนือธรรมชาติที่สุดนับตั้งแต่ผมเคยเกิดมา ผมมาอยู่บนศาลาแห่งนั้นตั้งแต่สามทุ่ม มันเป็นศาลาที่เต็มไปด้วยโลงศพ ทั้งโลงที่ว่างเปล่า และโลงที่ศพถูกบรรจุอยู่ แล้วโลงศพที่ผมต้องมานั่งเฝ้าในคืนนี้ ก็คือโลงที่ตั้งอยู่กลางศาลา รู้สึกว่ามันจะเป็นศพของคนในหมู่บ้านนี้นี่แหละ แต่ไม่ได้เป็นการตายโดยธรรมชาติ เขาตายโหงเพราะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจยิง ใช่แล้วล่ะ ไอ้นี่มันทำผิดกฎหมาย ตอนที่มีชีวิตอยู่ เป็นนักเลงประจำหมู่บ้าน ถนัดเรื่องตีรันฟันแทง รู้สึกว่าจะเคยฆ่าคนด้วย ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่จับตัวมันอยู่ แต่มันไม่ยอมให้ตำรวจจับ มีการเอาปืนมายิงตอบโต้ เมื่อเห็นเช่นนั้น เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีทางเลือก ต้องลงมือวิสามัญฆาตกรรม แต่ในตอนที่มันกำลังจะสิ้นใจ พวกชาวบ้านลือกันว่า ไอ้นักเลงโตมองชาวบ้านทุกคนด้วยความแค้น มันโทษว่าที่ตัวเองโดนจับก็เพราะชาวบ้านไปแจ้งตำรวจว่ามันกบดานอยู่ที่นี่ มันจึงบอกทุกคนว่าจะกลับมาหลอกหลอน แล้วจะลากลงไปตายด้วยกัน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวไม่น้อย พอมันได้กลายเป็นศพ ก็ได้มาอยู่ในโลงที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผม อีกทั้งโลงใบนี้ยังพิเศษกว่าโลงอื่นๆ เพราะมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณถูกแปะเอาไว้บนฝาโลง ขอยอมรับว่าตอนแรกผมก็ประหลาดใจเล็กๆว่าทำไมต้องมีคนมาเฝ้าศพ แต่พอคิดไปคิดมาหลวงพ่อกับชาวบ้านคงจะกลัวว่าไอ้เดนนรกจะฟื้นคืนชีพกลับมาถึงขนาดที่เอาผ้ายันแปะบนฝาโลงแบบนี้ แสดงว่าทุกคนในหมู่บ้านกลัวมันมาก เอาเถอะ ถึงผมจะไม่เชื่อเรื่องทำนองนี้สักเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้งานสบายๆแบบนี้ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกัน เออจริงสิ ผมเกือบลืมไปเลย หลวงพ่อท่านให้กระดาษแผ่นหนึ่งมาด้วยนี่หว่า มันเป็นกระดาษที่เขียนข้อปฏิบัติที่ผมต้องทำในค่ำคืนนี้ ผมอ่านมันไปหลายรอบแล้วล่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ เอาขึ้นมาอ่านอีกรอบดีกว่า กฎและข้อปฏิบัติในการทำงานที่ศาลาเก็บศพ กฎข้อที่หนึ่ง การเฝ้าโลงศพจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาห้าทุ่มไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวัน ตลอดเจ็ดชั่วโมงนี้จะต้องเฝ้าอยู่ในศาลาเก็บศพห้ามออกไปไหนเด็ดขาด กฎข้อที่สอง ห้ามให้คนภายนอกเข้ามาข้างในศาลาเก็บศพ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม หากไม่ใช่พระที่ประจำอยู่ในวัด อย่าให้ขึ้นมาเหยียบบนศาลาเป็นอันขาด กฎข้อที่สาม บนโลงศพใบนั้น จะมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณแปะอยู่ อย่าให้ผ้ายันหลุดออกมาจากฝาโลง เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งที่อยู่ใต้ฝาโลงได้หวนคืนกลับมา กฎข้อที่สี่ ในระหว่างที่เฝ้าอยู่บนศาลาเก็บศพ หากพบว่าโลงใบนั้นเกิดอาการสั่นกระตุก หรือมีเสียงร้องดังออกมาจากด้านใน จงตั้งสติให้มั่นอย่าไปกลัวสิ่งที่อยู่ในนั้น เพราะมันไม่สามารถออกมาข้างนอกโลงศพได้ กฎข้อที่ห้าหากพบว่า โลงศพสั่นไหวมากกว่าปกติ และอาจจะทำให้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่แปะอยู่ข้างบนหลุดออกมา ให้สวดภาวนาตามคาถาในหนังสือธรรมะ จนกว่าโลงศพจะนิ่งเงียบไป กฎข้อที่หก ตลอดทั้งคืนที่เฝ้าอยู่บนศาลาเก็บศพ จะต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา อย่าวอกแวกหรือเผลอหลับเป็นอันขาด เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นั่นคือข้อความทั้งหมดในกระดาษที่ผมได้รับมาจากหลวงพ่อ ท่านเขียนข้อความเหล่านี้ไว้ให้ผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าลุงสัปเหร่อจะได้รับข้อความอะไรแบบนี้หรือเปล่า เวลาล่วงผ่านไปจนถึงประมาณตีสองกว่าผมยังนั่งลืมตาตื่นอยู่บนศาลาเก็บศพแห่งนั้น สายตาจับจ้องไปยังโลงศพที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ตอนแรกๆก็รู้สึกหลอนอยู่หรอกแต่พอจ้องมองไปได้สักพัก มันก็นิ่งอยู่แบบนั้นผมจึงไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าความรู้สึกเดียวที่ผมรู้สึกในขณะนี้ ก็คือความรู้สึกง่วงตอนนี้ผมหาวออกมาเป็นรอบที่ร้อยได้แล้วมั้ง ใครจะไปรู้ว่างานนี้มันจะน่าเบื่อชะมัดญาติ รู้แบบนี้ผมน่าจะนอนหลับมาก่อน กฎในกระดาษก็บอกว่าไม่ให้ผมนอน ผมละไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมต้องมันนั่งแหกตาตื่นด้วย ผีเผลอมีจริงที่ไหน หรือถ้ากลัวว่าจะมีคนเข้ามายุ่งกับโลงศพ ไอ้โง่ที่ไหน มันจะมายุ่งกับศพนักเลงประจำหมู่บ้านวะ ถ้าเป็นศพคนรวยที่มีเงินปากผีอยู่เยอะๆก็ว่าไปอย่าง เอ ผมจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ง่วงดี ตอนแรกก็ว่าจะฟังเรื่องผีใน YouTube แต่เรื่องพวกนี้ฟังแล้วชวนง่วงกว่าเก่าอีก ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย หรือจะไปฟังไอ้เรื่องผีช่องนั้น ไม่เอาดีกว่า ไอ้ช่องบ้านั้น ฟังแล้วหัวร้อน เรื่องบ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้ ชวนประสาทเสียโดยแท้ ทว่าในระหว่างนั้นเอง จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวดังขึ้นมาจากใต้ถุนศาลา ตอนนั้นหัวใจของผมร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เสียงนั้นฟังดูเหมือนว่า มีใครบางคนเดินวนเวียนอยู่ใต้ศาลาหลังนี้ ผมจึงนึกไปถึงกฎข้อหนึ่งที่อยู่ในกระดาษ กฎข้อที่สอง ห้ามให้คนภายนอกเข้ามาข้างในศาลาเก็บศพ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม หากไม่ใช่พระที่ประจำอยู่ในวัด อย่าให้ขึ้นมาเหยียบบนศาลาเป็นอันขาด ตอนนั้นสติสัมปชัญญะผมคืนกลับมาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ตายเถอะ มีคนเข้ามาที่ศาลาหลังนี้ด้วยเหรอ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมก็คว้าไม้คมแฝกที่เอาติดตัวมาด้วยขึ้นมา ไอ้บ้า ใครมันจะเข้ามาดึกดื่นแบบนี้กันวะ หากไม่ใช่พระสงฆ์ก็ต้องเป็นผู้บุกรุก ถ้าเหยียบขึ้นมาบนที่นี่เมื่อไหร่ ผมจะเอาคมแฝกหวดมันให้หัวแตกไปเลย เฮ้ย ใครอยู่ข้างล่างวะ ใช่พระหรือเปล่า แสดงตัวออกมา ผมประกาศออกไป ตัวเองยืนแนบอยู่ข้างประตู สายตาเหลือบมองไปยังบันไดศาลา เฝ้ารอว่าผู้ที่กำลังเข้ามาคือใคร ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ผมยืนรออยู่ได้ราวๆห้านาที เสียงเคลื่อนไหวของมันก็ได้เงียบหายไป เฮ้ย ยังอยู่หรือเปล่าวะ ผมร้องออกไปอีกรอบ แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆโต้ตอบกลับมา มันทำให้ผมขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ ไอ้เจ้าของเสียงเท้า มันหายหัวไปไหนแล้ว นั่นทำให้ผมรู้สึกขนลุกพอสมควร ยังไงผมก็ฟังไม่ผิดแน่ หูของผมไม่ได้ฝาด เมื่อสักครู่มีบางคนเดินอยู่ใต้ศาลาจริงๆ ว่าแต่มันหายไปไหนแล้วล่ะ จะว่าเป็นพระสงฆ์ในวัดก็ไม่ใช่ เพราะท่านต้องแสดงตัวออกมา แบบนี้ก็แสดงว่ามันเป็นผู้บุกรุก ให้ตายเถอะ มีคนจะเข้ามาที่ศาลานี่เหรอ มันจะเข้ามาทำบ้าอะไรกัน อย่าบอกนะว่าจะเข้ามาหาโลงศพ มันจะทำไปเพื่ออะไรวะ ใครเจอศพเขาก็ต้องหนีกันทั้งนั้น ผมไม่เข้าใจมันจริงๆ หลังจากนั้นผมก็ยืนอยู่ข้างประตูอีกราวๆสิบนาที แต่ดูเหมือนเสียงนั้นจะเงียบหายไปแล้ว พอเป็นเช่นนั้น ผมก็เดินกลับไปนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าโลงศพ นึกว่าจะได้หวดหน้าคนเสียละ เสียดายจริงๆมันคิดถูกแล้วล่ะที่ไม่เหยียบขึ้นมาบนศาลา มิฉะนั้นคมแฝกในมือผม จะได้ลงไปกระทบบนศีรษะของมัน ทว่าในตอนนั้น กลับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่า จู่ๆก็มีเสียงดังพับๆเข้ามาจากด้านหลัง และเมื่อผมหันไปที่นั่น ก็ได้แต่อ้าปากค้าง เพราะเห็นว่ามันเป็นเสียงที่ดังออกมาจากโลงศพ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ ผมคิดว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด โลงศพของนักเลงประจำหมู่บ้านกำลังขยับ เหมือนสิ่งที่อยู่ด้านในกำลังเคลื่อนไหวอยู่ บ้านะ มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็มันตายไปแล้วนี่ถูกตำรวจยิงเข้าไปหลายนัด ไม่มีทางที่มันจะฟื้นขึ้นมาได้หรอก แต่ถึงจะคิดเช่นนั้น มันก็ช่างขัดกับภาพที่ผมได้เห็นตรงหน้า โลงศพใบนั้นขยับไม่ยอมหยุด เหมือนไอ้ตัวที่อยู่ข้างในจะเปิดออกมาให้ได้ ไม่ได้การละ ผมควรจะตั้งสติ อย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ จากนั้นก็ยันให้ตัวเองลุกยืนขึ้นมา แล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วในตอนนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบ ออกมาจากใต้ฝาโลง ช่วยด้วย ปลดปล่อยข้าออกไปที ฮะ ตอนนั้นผมผงะถอยมีเสียงคนดังออกมาจริงๆด้วยหูผมไม่ได้ฝาดแน่ๆเฮ้ย นี่มึงยังไม่ตายหรอวะ ชช่วยข้าด้วย ช่วยข้าออกไปที ผมกลืนน้ำลายเหนียวคอ ให้ตายเถอะ ผมจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีวะ จริงด้วยสิกฎที่อยู่ในกระดาษก็เขียนระบุเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นี่วะ กฎข้อที่สี่ในระหว่างที่เฝ้าอยู่บนศาลาเก็บศพหากพบว่าโลงใบนั้นเกิดอาการสั่นกระตุก หรือมีเสียงร้องดังออกมาจากด้านใน จงตั้งสติให้มั่นอย่าไปกลัวสิ่งที่อยู่ในนั้นเพราะมันไม่สามารถออกมาข้างนอกโลงศพได้ กฎข้อที่ห้า หากพบว่าโลงศพสั่นไหวมากกว่าปกติ และอาจจะทำให้ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่แปะอยู่ข้างบนหลุดออกมาให้สวดภาวนาตามคาถาในหนังสือธรรมะจนกว่าโลงศพจะนิ่งเงียบไป จากที่กฎบอกมา หากไอ้โลงบ้านี่ขยับไม่มาก ก็แสดงว่ามันไม่สามารถออกมาจากโลงได้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นโลงศพก็ได้ขยับแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงตึก ตึก ตึก ดังถี่รัว ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่ถูกแปะอยู่บนนั้นเริ่มขยับไปมา ไม่ได้การละ หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป มีโอกาสสูงมากที่ผ้ายันแผ่นนั้นจะหลุดออกมา เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมจึงทำตามกฎที่อยู่ในข้อถัดไปรีบคว้าเอาหนังสือธรรมะจากหลวงพ่อขึ้นมาเปิดไปยังบทสวดภาวนา ว่าแต่มันคือบทไหนวะรู้สึกว่าหลวงพ่อจะบอกเลขหน้าเอาไว้ด้วยแต่ผมดันลืมเสียแล้ว แล้วในขณะที่ผมกำลังเปิดหาโลงศพก็ขยับแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังจะระเบิดออกมา ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณที่แปะอยู่บนนั้น กำลังจะต้านทานไม่ไหว ช่างมันเถอะจะบทไหนก็ไม่สำคัญแล้วเอาเท่าที่จำได้แล้วกัน ผมยกมือขึ้นมาพนมแล้วเริ่มท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ทว่าในตอนนั้นเองกลับมีเสียงเข้ามาจากด้านหลัง เฮ้ย มึงทำอะไรอยู่วะ หืมผมหันขวับแล้วก็ได้พบว่าหน้าประตูศาลามีชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่เดี๋ยวก่อนนะใบหน้าของชายแก่ดูคุ้นๆรู้สึกว่าแกจะเป็น ลุงสัปเหร่อ เอ็งน่ะเหรอ คนที่หลวงพ่อให้มาเฝ้า ลุงสัปเหร่อก้าวเท้าฉับๆเข้ามาที่โลงศพ ไอ้โง่เอ้ย ปล่อยให้มันสั่นแบบนี้ อยากให้มันลุกออกมาบีบคอหรือยังไงกัน เออคือ ในตอนนั้นลุงสัปเหร่อหันไปที่โลงศพก่อนจะยกมือฟาดลงไปที่ฝาโลงดังปัง มึงอยู่เงียบๆได้ไหม แกตวาดออกไปดังลั่นไม่เกรงกลัวสิ่งที่อยู่ข้างในแม้แต่นิด ผมที่ยืนอยู่ด้านหลังอ้าปากเหวอเพราะทำอะไรไม่ถูกปรากฏว่าโลงศพกลับไปนิ่งสนิทไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา ลุงสัปเหร่อส่ายหน้าเบาๆหันมองกลับมาที่ผม มันก็แค่เนี้ยสสุดยอดสมกับที่ลุงเป็นสัปเหร่อ เอ็งน่ะเหรอ คนที่หลวงพ่อให้มาเฝ้าที่นี่แทนข้า ผมพยักหน้า ครับเห็นหลวงพ่อบอกว่าลุงมีธุระไม่ใช่เหรอ มีธุระ สัปเหร่อส่ายหน้าเบาๆ หลวงพ่อนะหลวงพ่อ หาเหตุผลได้ไม่เอาไหนจริงๆอ้าวสรุปว่ามันยังไงเหรอครับ โอ้ย เด็กอย่างเอง ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องหรอก มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา ว่าแล้วลุงสัปเหร่อก็เดินไปนั่งพิงอยู่ที่เสาในศาลา ก่อนจะล้วงหยิบเอาขวดแบนที่บรรจุของเหลวสีใสขึ้นมายกซด เออ นี่ลุงจะทำอะไรเหรอ จะทำอะไรล่ะ ข้าก็ทำงานของข้าสิวะ เองนั่นแหละ มัวยืนทำบ้าอะไรอยู่ รีบไสหัวออกไปได้แล้ว ฮะนี่ลุงจะไล่ผมออกเหรอ ก็เออสิวะ แต่แต่แต่หลวงพ่อให้ผมเข้ามาเฝ้านะ อ้าว ก็เองบอกว่าหลวงพ่อให้เองมาเฝ้าเพราะข้ามีธุระ ตอนนี้ข้าหมดธุระแล้วนี่ เองกลับไปได้แล้ว แต่แต่แต่ว่า อะไรของเองอีกอย่าบอกนะเรื่องค่าจ้าง โธ่ น่าเห็นใจจริงๆ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ข้าจะไม่บอกหลวงพ่อว่าข้ามาที่นี่ เขาจะได้จ่ายค่าจ้างเองแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ยินแบบนั้นผมก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา ขอบคุณมากครับลุง เออ ถ้าเองหมดธุระก็ไสหัวไปได้แล้ว ข้าจะได้ทำงานของข้าต่อ ว่าแล้วลุงสัปเหร่อก็ยกขวดในมือขึ้นกระดก กลิ่นฉุนโชยมาถึงที่นี่ เมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็เดินกลับออกมาจากศาลาเก็บศพ เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ง่วงจะตายอยู่แล้ว แถมไม่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงกับผีพวกนั้นด้วย หลังจากนั้นผมก็เดินเท้ากลับไปตามถนนของวัด คิดว่าควรจะใช้ทางลัด เพราะไม่อยากให้มีใครมาพบเจอ หากเรื่องนี้ไปถึงหูหลวงพ่อ เดี๋ยวผมจะโดนหักค่าแรง พระวัดนี้ค่อนข้างงกเสียด้วย ปัจจัยไม่มีกระเด็นหรอก แต่ในระหว่างนั้นเอง ผมก็เจอแจ็คพอตเข้าจนได้ ในตอนที่เดินอยู่ มีเสียงหนึ่งดังเข้ามา เฮ้ย เอ็งมาเดินทำอะไรอยู่ตรงนี้ ข้าให้เอ็งเฝ้าที่ศาลาไม่ใช่เหรอ ชิบหาย ผมจำเสียงนั้นได้ เมื่อหันมองกลับไปด้านหลัง ก็พบหลวงพ่อกำลังยืนมองเข้ามา หลวงพ่อมาจากไหนครับเนี่ย หลวงพ่อก้าวเท้าฉับๆเข้ามา สีหน้านั้นบ่งบอกถึงความไม่พอใจ เอ็งทำแบบนี้ได้ยังไง ข้าบอกให้เฝ้าอยู่บนนั้นไม่ใช่เหรอ แบบนี้ก็ไม่มีคนเฝ้าสิวะ และหลวงพ่อใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมยกมือปราม ผมอธิบายเรื่องทั้งหมดได้ ว่าแล้วผมก็อธิบายเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง เริ่มตั้งแต่เรื่องที่โลงศพใบนั้นสั่นพับๆ จนผมไม่สามารถควบคุมได้ แล้วลุงสัปเหร่อก็โผล่เข้ามาช่วย พอมืออาชีพเข้ามาแบบนี้ ก็ไม่มีความจำเป็นที่มือสมัครเล่นอย่างผมต้องอยู่ ทว่าเมื่อหลวงพ่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด สีหน้าของท่านก็ได้แสดงออกถึงความตกใจ อะ เอ็งว่าอะไรนะสสัปเหร่อกลับมาที่นี่เหรอ ผมพยักหน้า ใช่ครับหลวงพ่อ แกเก่งมากเลยนะ โลงศพกำลังสั่น แต่ลุงแกเอามือฟาดไปทีเดียว มันนิ่งสนิทเลย แต่หลวงพ่อกลับไม่คิดเช่นนั้น ชิบหาย โธ่ ไอเด็กโง่ ทำไมเองไม่ทำตามกฎที่ข้าเขียนเอาไว้ให้วะ หืม ผมขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ หลวงพ่อหมายถึงกฎข้อไหน เดี๋ยวก่อนนะ มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนี่ว่า กฎข้อที่สอง ห้ามให้คนภายนอกเข้ามาข้างในศาลาเก็บศพ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม หากไม่ใช่พระที่ประจำอยู่ในวัด อย่าให้ขึ้นมาเหยียบบนศาลาเป็นอันขาด ในตอนนั้นผมรู้สึกขนลุก หัวใจเต้นตุบตับ ดูเหมือนว่าจะมีบางเรื่องที่ผมยังไม่รู้ หลวงพ่อหมายความว่ายังไงครับ ในกฎนั่นรวมลุงสัปเหร่อด้วยเหรอ ก็เออสิวะ ข้านี่แหละเป็นคนพักงานมันเอง จะปล่อยให้มันเฝ้าศพนั้นไม่ได้ อ้าวทำไมล่ะครับหลวงพ่อ ก็ไอ้นักเลงที่ถูกยิงตาย มันเป็นหลานชายของไอ้สัปเหร่อไง ฮะเป็นหลานชาย ใช่ถึงแม้ทุกคนในหมู่บ้านจะรู้สึกสะใจที่มันถูกฆ่า แต่ก็มีไอ้สัปเหร่อนี่แหละที่เสียใจกับการตายของหลานมัน และแล้วแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือครับ หลวงพ่อส่ายหน้าเบาๆข้าจะไปรู้หรือวะแต่มันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ ทว่าในตอนนั้นเอง คำตอบของคำถามก็ปรากฏขึ้น ขณะที่ผมกำลังตกใจหางตาก็ได้เหลือบไปเห็นร่างหนึ่ง กำลังเดินเข้ามาจากถนน มันทำให้เสียววาบไปทั่วแผ่นหลังหัวใจเต้นตุบตับร่างกายไม่สามารถขยับได้ ร่างที่กำลังเดินเข้ามาคือชายร่างใหญ่ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลเป็น อีกทั้งบนร่างนั้นยังมีของเหลวสีแดงไหลอาบเสื้อที่สวมอยู่ซึ่งของเหลวเหล่านั้นไหลออกมาจากรอยกระสุนที่ปรากฏอยู่เต็มร่างกาย ชายร่างใหญ่กำลังจ้องมองเข้ามาที่ผม รอยยิ้มของมันทำเอาเย็นวาบเข้าไปถึงไขกระดูก ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ